มาชมรุ่น Open A นะครับ ทัวร์ล้านนา stage ที่ สาม ครับ น่านครับ ยี่สิบ รอบครับ รุ่น Open A ครับ เจมบุรีมีน็อตยุทธนานะครับ แล้วก็มีเจเล่นะครับ เจษฎาจันเหลืองอยู่เสื้อเขียวนะครับ ได้แชมป์ไปเมื่อวานนะครับ
รอบแรกค่ะ
รอบที่หนึ่งนะครับ
โอ้โห
พี่เฟรมขึ้นไปนะครับ
ปรบมือด้วยนะคะสู้ๆค่ะ
พี่มาตูมครับ
go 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 go
โอ้แถวยืดนะครับ รอบแรกครับ
เฟรมนะคะนำอยู่เดี๋ยวดูรอบค่ะ
เหลืออีกสิบแปดรอบนะครับ
ไงคะ
คนนี้จัดดาฟี่ครับตุลพรโสสลาม
ตุลพรโสสลามนะครับ
โอ้โห
พี่พี่แม่ตูมนะครับ
นำไปไป
ด้วยประตูแล้วก็เฟรมยิงซ้ายนะครับเจ้าซ่าอยู่ขวาตามไปด้วยสลาวุธแล้วก็ซิมธนวัฒน์ แสนตา
เร็วมากนะครับหนึ่งนาทีกว่าๆนะครับ
นี่นะครับ นักปั่นลาวนะครับ
เหลืออีกสิบเจ็ดรอบนะครับ ฟรีนำอยู่นะครับ
ล่อนะครับข้างหน้า
วี เอส ซี เชียงใหม่ครับ แล้วก็มีรู้ใจขึ้นมาลากนะครับ
ส้มๆทีมรู้ใจจะ set pace นะครับ ไปครับยุทธโนมะนาวยุทธนามโนอยู่ขวาไปแล้วนะครับ
มีมะนาวด้วยเหรอคะมีแล้วเหรอคะ
ตอนนี้เป็นมาตุ๊
เหลืออีกสิบหกรอบนะครับ
กัปตันมาตุ๊
มาตุมขึ้นมานะครับ
นี่พิรพลดาวที่ขวางไปกับ
ยุทธนาอยู่ด้านหน้านะครับ
ก็สราวุธวิโรจน์ชัย
มีเจเล่อยู่ตรงนี้นะครับ
เจเล่อยู่ตรงนี้นะครับเสื้อเขียวๆ
แชมป์เมื่อวานนะครับพี่เจเล่ครับ เหลืออีกสิบห้ารอบนะครับ โอ้โห
อ้าวเกมนพชัยเมื่อกี้ล้มนะครับเบอร์สามสี่ตอนนี้ขึ้นมาตรงขาดอยู่แล้วอยู่ด้านหน้า
พี่น็อตอยู่หน้านะครับ
เห็นถึงตูดขาดเลยเหรอคะสายตาเหี่ยวมาก
โหเหลืออีกสิบสี่รอบนะครับ
แล้วค่ะ
มาแล้วครับหัวกลุ่ม
เป็นไงคะหัวขบวนคือ
ดูนะครับหัวกลุ่ม
โกโกโก
โอ้เริ่มมี
จำชาตินะ
แถวนิดนึง
เป็นหัวขาดนี่ไงสามสิบสี่ตุ่มขาดนี่ไง
ไม่เห็นอีกแล้วอ่ะ
อีกสิบสามรอบนะครับ
และฉันโดน
ออมแล้วฉัน
อ๋อไม่ใช่ครับเป็นมาตู้มา
มาตูมนะครับนำอยู่นะครับ
โอ้เดี๋ยวจะมีตัวเอง
โอ้เริ่มมียืดแก๊ปยืดนิดนึงนะครับ
ธนชาติ ธนวัฒน์แสงตานี่ตุ่มขาดอยู่ตัวสี่นี่
สู้ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราค่ะสู้ค่ะสู้ค่ะสู้เขาค่ะเชียร์
โอ้ เหลืออีกสิบสองรอบนะครับ
ข้างหน้านี่ข้างหน้านี่เป็นใคร
ใครคะใครคะ
รัฐพลจันชาตินะครับ
โอ้ สู้ค่ะ
ยังอยู่กันครบนะครับ พี่เจเล่ยังอยู่นะครับ พี่น็อตยังอยู่นะครับ
โอ้ดูเดือดมาก
เหลืออีกสิบเอ็ดรอบนะครับ โอ้โห พี่เฟรมยิงมาทางซ้ายนะครับ
ผมเห็นเฟรมธนาคารลากมานะครับ
โอ้ยธนาคารมาแล้ว
เฉียดเสาตามด้วยประตูนะครับย้อนมานะครับโอ้นานี่ไงตุ่นขาดไปอยู่ได้เบอร์สามสี่
เหลืออีกสิบรอบนะครับ
นี่ตามมาด้วยนี่ครับเดอะเบี้ยวของเรานะครับลาวุติตีผลอยู่
ลองต้นลองต้นผ่านกันโย
ขี่แบบเปรี้ยวๆนะครับ
เยี่ยมมากไป
ผ่านไป
เหลืออีกเก้ารอบนะครับ
ชัดเจนนะกลุ่มแตกนะตอนนี้
แตกแล้ว
กลุ่มแตกครับ เริ่มมีแก๊ปอยู่นิดนึงครับ
เป็นนี่เดอะเบี้ยวนะครับเดอะเบี้ยวเดอะป๋อมนะครับสลาวุธแล้วก็ไอซ่านะครับสี่คนโอ้โห
เริ่มมีแก๊ปนะครับ มีสี่คนนะครับ
นี่ธนาคารนี่เหยียบลูกบันไดมานิ่มๆนะครับ นะครับเฟรมครับโยนวุฒิลีพงอยู่
เหลืออีกแปดรอบนะครับ
เจ้าเที่ยว
ตามด้วยสราวุฒิโรชัยชุนกิจบุญรัตนานครและ
รอบนี้เริ่มมีแก๊ปนะครับ
พัฒสอนพันสะอาดนะครับ
โอ้แก๊ปเริ่มยืดนะครับ
กลุ่มที่ตามมาเนี่ย
เหลืออีกแปดรอบครับ
กลุ่มที่ตามมาเป็นเฟรมธนาคาร ธนวัฒน์แสนตาพิพลชาวเชียงขวางนพชัยกล้าหาญแล้วก็รัชนนท์เยาวรัตน์ตามด้วยวรุษแปะกระโทก
โอ้
เรื่อง
เหลืออีกเจ็ดรอบครับ
เฟรม
ผมบอกเลยยิ่งอย่างนี้ยิ่งขี่ยิ่งช้านะครับด้านหลังนะเพราะว่าจะเกี่ยงกันนะสี่คนนี่ไปชิวๆเลยนะ
แก๊ปเท่าเดิมครับ
ไปเขาบอกเขาไปแล้วนะ
โอ้มีการเกี่ยงนะครับ กลุ่มหลังมีการเกี่ยงนะครับ
อันนี้ฉีกแล้ว
ตู้ม ซิมแปะแล้วก็คิว เสื้อเหลืองอยู่ไม่ได้ครับเดี๋ยวเสื้อหลุด
เหลืออีกหกรอบครับ
ไงกลุ่มเดียวแล้ว
ตอนนี้กลุ่มเดินโดนรวบนะครับ
ไล่กันทางด้านหลังนะครับ
หนูไปรวมกลุ่มกันตอนไหนลูก
ตอนนี้กลุ่มโดนรวบแล้วนะครับ
ตะกี้สี่คนมาเป็นแพรแล้ว
จะไม่ในจอแล้วนะครับ
ห้ารอบสุดท้ายครับ เหลืออยู่กลุ่มเดียวนะครับโดนรวบเรียบร้อยครับ
ที่เราชนะในที่แปดอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ
อ่า
อ่าตอนนี้เกมปิดแล้วนะครับบอกแล้วว่าเกมปิดเลยเพราะ
พี่น็อตพี่เจเล่ยังอยู่นะครับ สี่รอบสุดท้ายครับ
เนี่ยเกมปิดแล้วนะครับรู้ใจรู้ใจแค
ดูให้ทันค่ะ
รู้ใจขึ้นมาแพ็คด้านบนด้านหน้านะครับ
เดมี่ขึ้นตั้งเพจแล้วนะครับ สีส้มๆด้านหน้า
โอ้มองส้มมองส้มมองขวามองขวาโอ
แล้วก็
้
มอสนะครับ มอสเอาครับเห็นธนาคารยกหนี
สามรอบสุดท้ายครับ
ใช่ครับตามด้วยรัชนนท์
พี่เฟรมฉีกออกมาด้านซ้ายครับ แล้วก็มีรู้ใจครับ
แล้วก็คิวไล่เก็บเลยนะครับ
มาเป็นแพ็คแพ็คเลยครับ
โอ้มาแล้ว
เดี๋ยวจะมีระลอกสองสามสี่นะครับสวนตลอด
โอ้ เสื้อเขียวๆครับพี่เจเล่อยู่อยู่ด้านหน้านะครับ สองรอบสุดท้ายครับ รู้ใจขึ้นมาแพ็คอยู่ด้านหน้านะครับ
คิวนะครับ
พี่น็อตอยู่ทางซ้ายครับพี่เจเล่อยู่
ลากเองเลยนะครับ เพื่อรักษาเสื้อเหลือง
ด้านหลังพี่น็อตนะครับ
รักษาอ้าว ไปค่ะ
โอเค
รอบละครั้งครับ รอบสุดท้ายแล้วนะครับ
เฟรมธนาคารขึ้นมาลากนะครับ น่าจะเป็นการลากส่งให้กับวรุษโอ้ยเบียดกันนะครับ
เฟรมขึ้นมาล่างนะครับ
เบียดกันแต่ไม่ล้มนะ